สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่พร้อมจะตอบทุกคำถามที่ท่านผู้ชมส่งมาหาเรานะครับ และวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็คือท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามจากนักธุรกิจสุภาพบุรุษของเรานะครับ เขาบอกว่าในฐานะที่คุณหมอผ่านประสบการณ์ในการเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจมาหลายช่วง ผ่านประสบการณ์ในการเผชิญกับปัญหาบ้านเมืองมาก็หลายช่วง เขาเลยอยากจะถามถึงวิธีการปรับตัวแล้วก็การเอาตัวรอดนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยตัวน้องที่ถามเนี่ยเขาทำงานประจำแล้วก็มีแนวโน้มว่าบริษัทที่เขาทำอยู่เนี่ยกำลังมีนโยบายจะ lay off คือเอาคนออกจากจากบริษัทนะครับ แผนกของเขาเนี่ยเป็นเป้าหมายแรกเลย ที่จะต้องถูกบริษัทเนี่ย lay off ออก จะมีวิธีการให้เขาปรับตัวหรือทำใจที่จะเผชิญหน้ากับปัญหานี้อย่างไรครับคุณหมอ
เออเห็นใจนะคะ ขอแสดงความเห็นใจมายังคุณและเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้ทำงานในบริษัทเดิมต่อนะคะ แต่อยากจะบอกคุณว่าข้อที่หนึ่งขอให้คิดนะคะว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณค่ะ
อืม
นะคะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณไม่ได้เป็นคนผิด และการที่คุณไม่ได้เป็นคนผิด แต่คุณจำต้อง lay off ถูก lay off เนี่ยเพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาเดินหน้าต่อไปในรูปลักษณ์เดิมไม่ได้เนี่ยนะคะ
ครับ อืม
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อที่หมอมองว่ามันเป็นต่ออยู่เรื่องนึงนะนะคะ ความเป็นต่อนี้ก็คือคุณจะมีคนเห็นใจค่ะนะคะ คนคุณจะยังมีสังคมเดิมรอบๆคนที่ยังอยู่ในบริษัท แต่เขาเนี่ยไม่ได้ถูก lay off
ครับ
คนเหล่านี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่รู้จักมาคุ้นเห็นหน้าเห็นตากันก่อน และเขาก็รู้สึกเห็นใจคุณ
ครับ
ข้อที่สองคุณก็จะมีเวลามากขึ้นนะคะ เอ่อ วิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ยหมอกลับไม่กลัวนะคะ หมอชอบพูดเล่นๆกับนักธุรกิจกิฟฟารีนเสมอเลยว่าเนี่ยวิกฤตแล้วก็บ่นกับหมอว่าคนไม่มีกำลังซื้อเนี่ย แล้ววันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยยังซื้อลอตเตอรี่หรือหวยใต้ดินบนดินกันเหมือนเดิมหรือเปล่า ทุกคนก็หัวเราะแล้วก็บอกว่าซื้อเหมือนเดิม ซื้อมากขึ้นหรือซื้อน้อยลง ทุกคนก็บอกซื้อมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะ หมอก็บอกเขาว่าคนเนี่ยยังมีเงินเหลืออยู่ แต่จะใช้เงินในสิ่งที่เขาต้องการต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหาความต้องการของเขาให้เจอ
อืม ครับ
คุณถึงจะแนะนำทั้งผลิตภัณฑ์และรายได้ให้เขาได้
อืม
ที่แน่ๆก็คือว่าทุกคนต้องการรายได้ค่ะ
ครับ
นะคะ คุณหาให้เจอแล้วคุณพูดให้เขาฟังได้ไหมว่าคนอย่างพวกเขาเนี่ยสามารถสร้างรายได้จากการใช้สินค้าในชีวิตประจำวันของกิฟฟารีนได้ เป็นสินค้าที่คุณภาพดีราคาก็ไม่แพงด้วย คุณพูดได้ไหมล่ะว่าสินค้าพวกนี้นะ จริงๆแล้วเนี่ยเราซื้อใช้ในราคา member ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แค่มีตำแหน่งแรก Bronze Star หรือ Silver Star เนี่ยเราซื้อได้ในราคาที่ถูกมากเลยนะและคุณภาพก็ดีด้วย
ครับ ครับ
ก็แค่เล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นๆฟังรายได้ตามมา มันไม่ต้องรอว่าจะถูกมั่งผิดมั่งเหมือนหวยด้วยนะมันได้ทุกเดือนเลย
ครับ ครับ
นะคะ มันได้ทุกวันเลย แล้วมันได้ทุกครั้งที่พูดด้วย ได้แน่ๆด้วย คุณพูดได้ไหมคุณเลือกสินค้าที่เหมาะกับเขาได้ไหม
ครับ
วันนี้ในคนในใจกลัวอะไร บางคนเนี่ยเขากลัวแก่ บางคนเขารู้สึกเขามีริ้วรอยมากกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน บางคนเนี่ยญาติเป็นมะเร็งเยอะมากเลย
อืม
แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากเป็นน่ะ คุณหาวิธีแนะนำผลิตภัณฑ์บางตัวที่มีความรู้ทางวิชาการ ที่จะช่วยแก้ปัญหาทั้งทางกายและทางใจปัญหาสุขภาพให้เขาได้ไหม
ครับ
ถ้าคุณเลือกสินค้าได้ตรงใจ มันโดนใจ เขาก็ใช้ใช้แล้วเขาก็ทำธุรกิจได้
ครับ
เพราะคนจะทำธุรกิจเนี่ยมันต้องปลื้มสินค้าก่อนจะเห็นว่าไหม
อืมครับ
นะคะมันต้องมาจากการปลื้มสินค้าก่อน ปลื้มสินค้าแล้วจะพูดได้นะคะ และเงินก็จะไหลมาจากการที่เขามองเห็นเลยว่า ก็แค่เล่าเรื่องสินค้าที่มันจริงอ่ะ ให้คนที่เรารักฟังอ่ะเงินก็มาแล้ว
ครับ
อยากจะโตกว่านี้มันก็มีวิธีการที่บริษัทแม่มอบให้
อืม ครับ
หมอไม่เห็นกลัวเลย หมอว่าในวิกฤตเนี่ยมีอะไรดีๆซ่อนอยู่เยอะแยะมากเลยนะคะขอเพียงคุณอย่าคิดเหมือนคนอื่นในช่วงวิกฤตเท่านั้นเอง
อืม ครับ อ่า นี่สำคัญนะครับ อย่าคิดเหมือนคนอื่นในช่วงวิกฤต เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราคิดเหมือนคนอื่น เขาบอกเราจะจมลงไปเลย จมดิ่งลงไปเลย
คือในวิกฤตเนี่ยคนส่วนใหญ่จะท้อ
ครับ
ท้อ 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 แต่ถ้าใครไม่ท้อและคิดเป็นบวกคุณก็จะหยิบฉวยโอกาสจากวิกฤตนั้นได้
ครับเพราะฉะนั้นท่านที่ถามมาอันดับแรกกำลังใจมาก่อน
นะคะ ใช่
แล้วก็อย่าคิดเหมือนคนอื่นๆในช่วงเวลาที่วิกฤตนะครับ
ค่ะ
เราได้รับคำแนะนำจากคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลองนำไปใช้และลองนำไปปฏิบัตินะครับ คำถามและคำตอบวันนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์แต่เฉพาะท่านที่ถามแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังคงเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านที่วันนี้กำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังเผชิญกับปัญหาด้วยนะครับ เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมพร้อมทั้งคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ